คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่ใหญ่มาก โปรดกดไลค์กด subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีมีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความรัก <laughs> แม่งไม่เข้ากับผมเลย ถ้าพูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ย จริงๆมันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่อยู่เหนือความคาดหมาย เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงอยู่เยอะแยะ เป็นการกระทำที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง เพราะว่าความรักอาจจะบางตานะครับ หลายครั้งหลายทีนะครับผมเห็นคนกรีดแขนอัพลงเฟซไม่รู้จะโชว์ว่า ไม่รู้เหมือนกัน บางคนก็เอาซอสมะเขือเทศซอสพริกมาราดใส่แขนตัวเอง <laughs> หรือไม่ว่าจะเป็นการนัดตบ แย่งหำนะครับแล้วก็เอามาลงเฟซ บางครั้งผมก็สงสัยนะครับไอ้หำอันเดียวเนี่ยมันมีค่ามากขนาดที่ต้องนัดกันมาตบมาตีเพื่อแย่งกันเลยหรือยังไง สงสัยไอ้หำที่ว่านั่นคงจะเป็นหำเลี่ยมทองอย่างแน่นอน อย่างเช่น หำของนายอู่ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นี่เอง เว็บไซต์ข่าวจีนไอเฟิงนิวส์รายงานจากมณฑลเจ๋อเจียงประเทศจีน พี่จีนอีกแล้วครับ ประเทศพี่นี่มีเรื่องให้ผมทำรายการได้เยอะดีเนาะ <laughs> โอเคต่อเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา นายอูเสียง หนุ่มหน้าตาดีวัย 21 ปีที่อาศัยอยู่ในเมืองหนิวปัว มณฑลเจ๋อเจียงเสน่ห์แรงมากชนิดที่ว่าน่าจะหำเลี่ยมทองเลยทีเดียวนะครับ จนแฟนคนปัจจุบันและอดีตแฟนเขาตามมาทะเลาะกันทั้งนี้เขาเพิ่งบอกเลิกอดีตคนรักวัย 20 ปีไปเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากพบกับคนรักใหม่วัย 22 ปีที่เข้ากันได้มากกว่า อูแม่งหล่อเลือกได้วะนะครับแบ่งผมสักคนมั่งดิโตอย่างไรก็ตามใน 3 เดือนที่ผ่านมาอดีตคนรักไม่ยอมจบความสัมพันธ์กับเขายังคงตามตื้อและขอคืนดีขอให้เขากลับมาเป็นคนรักของเธออย่างเก่าแม่ มันก็เลี่ยมทองเนาะกูเจอก่อน นะครับก็เลยหวง ทำให้บักอูหล่อเลือกได้ของเราเนี่ยตัดสินใจนัดทั้งคนรักใหม่และก็คนรักเก่ามาพบกันที่จุดชมวิวริมแม่น้ำในเมืองดังกล่าว โอ้มึงนัดมาทำเขืออะไร หรือว่าจะนัดมาบอกว่า ขอโทษด้วยนะผมเป็นเกย์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ถ้าเรื่องเป็นแบบนั้นนะครับมันคงจะ happy ending แน่นอนโถว่าไปต่อ นัดมาเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจนายอูขอร้องให้ทั้งสองเลิกทะเลาะกันสักทีเพราะว่าเขาได้เลือกคนใหม่ไปแล้วไม่อยากจะไปคืนดีกับคนเก่า และนายอูของเราก็ปวดเศียรเวียนเกล้าที่จะต้องมาคอยรองรับอารมณ์ของทั้งคู่ ที่ทะเลาะกันแย่งเลี่ยมทองคำของเขาแต่ทั้งสองสาวก็ไม่ยอมฟังที่บักอูของเราพูดเลยนะครับยังคงมีปากเสียงทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาเขา ทันใดนั่นเอง อีเจแฟนเก่าที่อายุ 20 ปี รู้สึกเสียใจนะครับที่แฟนคนปัจจุบันของบักอูด่าทอเธอ กูมาขอเลี่ยมทองกูคืนเฉยๆมึงด่ากูทำไมนะครับแค่นี้ทำไมมึงต้องด่ากูด้วยกูไม่ทนแล้วไม่ยงไม่อยู่มันแล้วนะครับอีเจกูตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำแล้วก็ร้องให้นายอูช่วย อีเจมึงนี่แผนสูงเนาะ อยากให้ผัวเก่าลงไปช่วยเผื่อจะได้มีโอกาสสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผม <laughs> เมื่อเห็นเช่นนั้นคนรักคนปัจจุบันของนายอูเกิดกลัวว่าเอาหาลากถ้าบักอูกระโดดลงไปช่วยอีเจแฟนเก่าแล้วเนี่ยกูจะไม่เป็นหมาหัวเน่าหรือวะ ทันใดนั้นเอง เธอจึงมีความคิดขึ้น เธอเลยตัดสินใจกระโดดโตนลงน้ำตามอีเจแฟนเก่าไปอีกคนหนึ่ง โดยสองสาวต่างตะโกนร้องขอให้บักอูมาช่วย ตอนนั้นบักอูเลี่ยมทองของเราก็น่าจะเงิบแดกนะครับ <laughs> ยืนงงกับสถานการณ์ทำหาอะไรไม่ถูกแต่แล้วบักอูของเราก็คิดอะไรออกจึงกระโดดน้ำลงมาช่วยพวกเธอวัดใจกันไปเลยว่าถ้าหากเขาช่วยใครแสดงว่าเขารักคนนั้นจริงๆแต่ทั้งนี้บักอูของเราตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยคนรักคนปัจจุบัน พาตัวเธอส่งโรงพยาบาลเนื่องจากเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยปล่อยให้อีเจแฟนเก่าแม่งดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำตามลำพังนะครับอูมึงใจร้ายชิบหายเลยเท่านั้นยังไม่พออย่างไรก็ตามเขาได้โทรศัพท์ไปเรียกน้องชายให้มาช่วยอดีตคนรัก อูครับเมียเก่ามึงโดดลงน้ำไปแล้วมันเกี่ยวแห้วอะไรกับน้องมึงด้วยนะครับซ้ำก็ไม่ได้ซ้ำด้วย <laughs> น้องชายในอู จึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้แห่กันมาช่วยเธอ และนำตัวส่งโรงพยาบาล เนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมดก็ปลอดภัยจากการกระโดดลงไปในแม่น้ำครั้งนี้เพราะว่าแม่น้ำนั้นก็ไม่ได้มีความลึกมาก อีกทั้งมันก็มีแต่ขี้ตมกับดินโคลนเสียส่วนใหญ่ ก็จบไปแล้วนะครับ ข่าวนี้ผมได้ยินนานแล้วแหละแต่ไม่ได้หยิบมาทำรายการสักทีประกอบด้วยนะครับผมไม่ได้ทำเรื่องแปลกๆนานแล้ว ก็เอาสักนิดหนึ่งนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่ฮ่าฮ่า